จังหวัดนครราชสีมาที่เคารพ ท่านนายกหิรัญภูมิพันใจที่เคารพรัก ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บริเวณท่าโพแห่งนี้นะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมโครงการ สูงวัยใจเกินร้อย และกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลของตำบลมะเกลือใหม่ของเรานะคะ ท่านรักชาติหรือว่าท่านสจ.ดุยของพวกเรา ท่านมีภารกิจที่จะไป ที่อื่นต่อนะคะลำดับต่อไปจะได้กราบเรียนเชิญท่านได้มาพบปะพี่น้องประชาชน ชาวตำบลมะเกลือใหม่ของเรา และท่านนะคะได้นำรถเข็นนะคะ ให้มามอบให้กับผู้พิการในตำบลมะเกลือใหม่ของเรา จะได้ให้ท่านทำพิธีมอบในลำดับต่อไป ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน
เดี๋ยวผมเองมาเปิดนะแต่ว่าผมพบปะเฉยๆ
ให้ท่านได้พบปะกับพี่น้องประชาชนและทำพิธีมอบในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับเรียนท่าน นายกหิรัญพรหมพันชัยนะครับท่านนายกการบริหารส่วนตำบลมะเกลือใหม่ท่านรองนายกนะครับ คณะข้าราชการนะครับขององค์การบริหารส่วน ตำบลมะเกลือใหม่นะครับแล้วก็ท่าน ประธานนะครับชมรมผู้สูงอายุตลอดจนคณะผู้สูงอายุของ ตำบลมะเกลือใหม่ที่เคารพรักทุกท่านครับ จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะอยู่ร่วมนะครับกับทาง กิจกรรมนะครับในเทศกาลวันสงกรานต์นะครับของทางองค์การบริหารส่วน ตำบลมะเกลือใหม่แต่ว่าอันนี้นั้น ผมนะครับก็ได้ติดภารกิจนะครับที่จะต้องไป เป็นประธานนะครับกับ งานบวชของท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเนินนะครับที่เขาบวชลูกชายที่โรงเรียนบัวใหญ่นะครับซึ่งก็จะต้องมีการเดินทางอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องขออนุญาตที่จะมาพบปะนะครับเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวดีนะครับว่า เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านสสเมนะครับสสณัฐจิรานะครับที่จะมาเปิดนะครับแล้วก็จะมาพบปะกับพี่น้องเรานะครับในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุนะครับของโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานั้นในหลายๆรุ่นนะครับก็ได้เห็นนะครับในการพัฒนานะครับของ กิจกรรมต่างๆนะครับเพราะว่าที่ ในเขตของตำบลมะเกลือใหม่ของเรานั้นนะครับเรา มีผู้สูงอายุนะครับมากนะครับและขณะเดียวกันนี้แต่ละท่านนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในการดำเนินการชีวิตมานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและขณะเดียวกันนั้นเราก็มีหลากหลายนะครับในแต่ละฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการนะครับที่เกษียณแล้วนะครับหรือกลุ่มเกษตรกรรมนะครับหรืออีกหลายๆอาชีพนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อทุกท่านนะครับได้ผ่านวัย 60 ปีแล้วนะครับ ถือว่าทุกท่านได้ผ่านนะครับในวัยการทำงานนะครับมาโดยตลอด แต่สิ่งที่เห็นก็คือทุกท่านนั้นได้ดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเมื่อทุกท่านได้ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนั้น กิจกรรมที่จะทำให้พวกเราได้มีโอกาสนะครับ ถ้าอยู่แต่บ้านนะครับ มันก็จะอยู่ติดบ้าน แต่ว่าถ้าเราได้ออกมานะครับ มาพบปะกันนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยน ข่าวสารซึ่งกันและกันมาพูดคุยกันมาสนุกสนานกิจกรรมร่วมกันนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยทางท่านนายกนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ ในการที่จะหาวิทยากรที่ดีๆ มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ มันก็จะทำให้พวกเรารอบรู้นะครับ ทันสมัยนะครับ รอบรู้เรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับต่างๆ ได้เป็นอย่างดีดังนั้นครับ วันนี้เนี่ยทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันนะครับ ในการจัดกิจกรรม ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของชาวไทยเรานะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินกิจกรรมกันมานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นการที่ทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย นะฮะผมก็ วันนี้ที่ท่านเห็นนะครับก็คือ ผู้ชำนาญนะครับ ซึ่งผมได้รับนะครับในการที่ประสานงานนะครับ ทาง คุณนกนะครับผ่าน ประสานงานผ่านทางท่านนายกนะครับ ในการที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีพี่น้องเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็การเคลื่อนไหวนะครับไม่ดีนะครับ ก็อยากจะมีรถวีลแชร์ และขณะเดียวกันก็เป็นผู้พิการนะครับ ก็เลยได้ประสานผมมานะครับ แล้วขณะเดียวกันวันนี้นะครับ ที่กองสวัสดิ์ของอบจ.นะครับ ก็มี คล้ายๆเป็น โรงซ่อมโรงงานนะครับ มีคล้ายๆเป็นโรงซ่อมโรงงานนะครับ ก็ได้มีการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์ ไม่ว่าจะเป็นรถโยกนะครับ แล้วก็มีรถกลไกต่างๆนะครับ มีการดำเนินการ เพราะว่าวันนี้หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งนะครับของท้องถิ่นนะครับ ก็คือหน้าที่ของอบจ.เนี่ยได้ดำเนินการนะครับ ในการที่จะทำเกี่ยวกับรถอย่างนี้นะครับ ในกรณีของผู้ที่เป็นผู้พิการนะครับ เป็นผู้พิการนะครับ แต่ว่าในการดำเนินการก็ จังหวัดนครศรีมาทั้งจังหวัดนะครับ มันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ และประชากร ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ การผลิตอาจจะไม่ทันเท่าไหร่ แต่ว่าก็พยายามนะครับ ในสิ่งเดียวพอดีเมื่อวานนี้จังหวัดที่โทรไปนะครับ ประสานเข้าไปปรากฏว่าเขามีพอดีนะครับ ก็เลย ได้รถคันนี้มานะครับ ก็จะได้เอามานำมอบให้กับ ลุงชำนาญใช่ไหมครับ ลุงชำนาญนะครับ และขณะเดียวกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้พอดีได้เจอนะครับ เจอผอ.หนุ่มนะครับผอ.โรงพยาบาลรพสต.นะครับ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ย นะครับ ที่รพสต.นะครับ ก็มีรถที่มันชำรุดแล้วนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านวันนี้รพสต.ย้ายมาอยู่กับอบจ.นะครับ มีรถวีลแชร์อย่างเงี้ยมันชำรุดนะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ฝากท่านผอ.นะครับว่าเมื่อวานผมไปคุยแล้วก็คือ ในกรณีที่รถมันชำรุดหรือว่าที่วัดภูแก้วนะครับมีแล้วนะครับแล้วก็ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับก็เอาไปนะครับแล้วก็เอารถเนี่ยที่ชำรุดแล้วนะครับเอาไปที่นั่น แล้วเขาจะดำเนินการ ซ่อมแซมให้นะครับก็จะได้กลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งวัดภูแก้วหรือว่าทาง มะเกลือใหม่นะครับฝากท่านด้วยนะครับเมื่อวานได้มีการคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองเก่าไม่ว่าจะเป็นมะเกลือใหม่นะครับก็ จะได้ดำเนินการกันนะครับจะได้เอามาใช้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ก็เลยขออนุญาตวันนี้นะครับเลยขออนุญาตที่จะเอาวีลแชร์มามอบให้กับลุงชำนาญนะครับแล้วก็ ขออนุญาตที่จะมาพบปะพวกเรานะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่ ตำบลนนค่าแล้วก็ไปบัวใหญ่ต่อไปนะครับในโอกาสนะครับวันสงกรานต์นะครับวันขึ้นปีใหม่ ของชาวไทยเรานะครับผมก็ ออกท่านป.สมพิษนะครับมาแล้วนะครับในฐานะตัวแทนของท่าน นายอำเภอนะครับก็ขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับได้ดลบันดาลประทานพรให้กับทุกท่านนะครับขอทุกท่านมีความสุขสดชื่นสมหวังนะครับนึกคิดสิ่งใดก็สมในความมุ่งมั่นปรารถนานะครับทุกประการครับขอท่าน มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
สาธุขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะลำดับต่อไป จะเป็นอ้อมสูงเนินซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะของตำบลมะเกลือใหม่ เรียนเชิญท่านปลัดท่านกำนัน เรียนเชิญทุกท่าน
ท่านรักชาติกิริวัฒนศักดิ์นะครับ
ขออนุญาตกดไลค์สักหนึ่งภาพได้ไหมคะ
ประสานงานมอบรถวีลแชร์นะครับ ให้กับผู้พิการตำบลมะเกลือใหม่
มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ ขอบพระคุณนะคะ ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านสจ.ดุยของเราร่วมกันปลูกต้นไม้
เอากวาดลงไปเลย
สำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะนอกจากท่านจะให้เกียรติมาร่วมพบปะพี่น้องแล้วท่านได้